เลาะ
ไทยอุดรมาแล้วเด้อ
ไปเลาะ
ไปใส่มาเนี่ย
ว่ารู้ยายพาไป
นี่แม่อยู่ข้างหลัง
<laughs> ไม่รู้เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไม่รู้ ยายพาไป
เดี๋ยวไปดูติดตามไลฟ์บางคลิปมาเด้อ
เออ ไม่รู้
สวัสดีค่ะมาดามแม่
ยายพาไปไม่รู้หลงไม่หลงไม่รู้ เดี๋ยวดูเอา
ไปใส่กับไป
ไหนคะสวยค่ะ
ไปไหนก็ไป
แล้วแต่แม่พาไป
ไม่รู้ค่ะดูแต่ยายนี่แหละฮ่าฮ่า จริงหรือเปล่าดูแต่ยาย
โตแล้วไปไหนก็ได้
ไม่ได้ไปดูชิดบอกสั้นๆอย่ามาโกหก ค่อยหู้หรือว่าจะไป
อ่ะโตแล้วไปใส่ก็ได้ใช่ไหมไอ้
แง่แล้ว
โตแล้วไปไหนก็ได้วะ
โตแล้วไปใส่ก็ได้ ใหญ่แล้ว
สวัสดีค่ะยายลอง ไปเลยค่ะป้าจะได้สบายใจถูกต้องเอออันนี้ อ่ะอันนี้พูดถูกจ้ะ
แม่
ใจยายถ้าอยู่ตรงไหนแล้วมันไม่สบายใจยายจะไม่อยู่ค่ะ มันมันอึดอัดใจค่ะ
เอาเอาเอาอีพี่นี่เขาขับรถมาเลนไหนของเขาเนี่ยฮะ อาสิโธ
มาสิ
ขับรถ
มึงไม่รู้กูเป็นใคร
เออเออเขาขับ
มึงจะให้กูลงจากรถนะเว้ย
<laughs> กูจะสวัสดีมึง
กูกูจะได้สวัสดีมึง
<laughs> บอไปขับรถย้อนสอนมันขับได้ยังไง
พี่สาวอยู่บ้าน นวดยาย นวดวันนี้เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นไข้อยู่เลย เดินทางปลอดภัยนะคะคุณยายเข้าใจยายนะ โอ้คนไม่เข้าใจก็ช่างส่งให้ต่อเต่าก็ไม่เข้าใจก็แล้วไป
หัวใจ
เรื่องของเขา
นั่งฟังเมียสักนิด
อย่าร้อง
ยายสวยตลอดค่ะ
ไอ้หนูสวยไหมวันเนี้ย ฮะ
ช่วงนี้ฉันไม่ว่างค่ะยายไม่ได้แวะ
ไปไปไป
ค่ะ ตั้ง
ยายพาไปไหนก็ไม่รู้
เซฟยันหล่อ
ถ้ารู้เดี๋ยวก็เดี๋ยวถึงที่ก็รู้เองได้นะ
เซฟยัน เซฟยันหล่อเนาะ อ่าเซฟยันหล่อเนาะไม่เห็นจะหล่อเลย
ยายกินข้าวยังเนี่ย
ปั้นกินแล้ว
ปั้นกินแล้ว
แม่ปั้นกินข้าวแล้ว ปั้นปั้นกินนี่คือภาษากลางคือว่ารองท้อง
ท้องท้อง
ถ้าเป็นภาคอีสานเราก็ปั้นปั้นรองท้องท้อง
เพชรเอามาสิกล้องเจ้าเมื่อกี้นี่คือสวยแต่ว่า
เที่ยงเลย
ไอ้เพชร
อะไรแม่
อะ
กล้องเจ้านั่นเล็งมาหาแม่นี่
นั่นดิ
โอ้สีแม่คือสดใสเนาะ
แม่น
เสื้อม่วงกับม่วงจริง
ครับ
วันนี้วันอะไรใส่สีม่วงเนี่ย
อะ
อะ
วัน
วันนี้
โอ้ย
วันพฤหัส
วันหยัง
ยายชอบสีม่วง
วันพุธ
ยายชอบยายชอบสีม่วง
วันศุกร์เนาะ
วันนี้วันศุกร์ยายศุกร์ทั้งวันยายวันเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกวันนี้มืดทั้งวัน
มืดทั้งวัน
ไป บอกวันเด้อ เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวเราไปเลาะกัน
สิมาหา
พาแม่ไปธุระ
จ้าพายายไปธุระ
แล้ว นานเจอกันไหมนะ
ยายชอบมีเซอร์ไพรส์
เมื่อนั้นก็ไปนั่งอยู่เถียงหน้าเมือง
น้องนัทสวยมากว่าจะน้องนัทสวยมาก
ครับ ขอบคุณค่ะ
น้องนัท อ่าเป็นคนแขกหน้าตาคือแขก
นะลาวสัดสัด
วันนี้วันศุกร์
วันนี้วันศุกร์
สุกทั้งวัน
ลุงพลเขาจัดโปรที่บ้านยายไม่ได้ไปร่วมเพราะยายไม่สบายใจยายอยากไปหาหัวใจยายก็ รักเหมือนเดิมขายให้ทุกวันค่ะ
เราไม่
ไปหาพี่สาวค่ะ ไม่ได้ไปเล่นค่ะ
พี่สาว
ไปหาคอนเทนต์ค่ะ
หางานทำ
ไปทำงาน
ไปทำงาน
งานอะไรอย่าง แต่ยายไม่มีรถพักนี้ต้นอ้อไม่อยู่ก็เอาตัวสำรองไปก่อน
ใช่หนูเป็นตัว
แมน
ตัวสำรอง
สำรอง ต้นอ้อ
เป็นได้แค่ตัวสำรองใช่ไหม
ใช่หนูก็เป็นได้แค่ตัวสำรองแต่ใจเนี่ยเต็มร้อย
ใจนี่เต็มเลย
ใช่ ใครไม่ให้ใจเราก็ช่างเขาเราก็ให้ใจ
เพราะเขาไม่ได้มาสัมผัสเราเนาะ
ใช่พอ
เขามาสัมผัสในตัวเราเขาก็อาจจะรู้ เขาไม่รู้ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
เออจะให้คนอื่นไปรับผิดชอบเราหมดทุกคนมันเป็นไปไม่ได้
ก็แล้วแต่ บนโลกใบนี้ไม่ได้ก็แล้วแต่
เรามีความสุขก็พอ
ใช่
เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้อยู่ในตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้เรารู้สึกรู้ทุกอย่าง
แม่นแม่
ใช่ค่ะ
รู้ว่ามดเป็นเม็ด
<laughs> มด
รู้ว่าเม็ดเป็นมด
<laughs> หมาเยอะ
หรือว่าเห็บเป็นมัด
อีอย่างของยาย
อ่าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
ยายช่วยแปลให้หนูฟังหน่อย
ตามดูเด้อว่าเราจะไปไหนกันวันนี้
ยายช่วย